นี่ครับ ลมมาแฮงแฮงลมเนี่ย สังเกตเบิ่งใบไม้ สังเกตเบิ่งใบไม้อะครับ เนี่ยครับ สังเกตเบิ่งใบไม้ลม อย่างครับเพิ่นเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ในโค้ง อ่า โค้งฉากนะครับสูงสูง ลมมา ลมก็มาหวีๆนะครับ เพิ่นก็ติดตั้งอุปกรณ์ผมย้านแต่ฝนครับ ย้านแต่ฝนมาห่ำเนาะ ครับทีมงานเพิ่นก็เร่งมืออยู่เนาะครับเนาะ นี่ลมแรงๆเลยครับสังเกตใบไม้นะครับ เห็นบ่ครับใบไม้ ลมแรงเบิ่งเต้น ลมมัน ย้านแต่ลมนะครับ เอฟ ซี ลม ลมแรงครับ สังกะสี ตอนแรกสังกะสีหม้องนี้ครับลม หม้องเต็นท์หม้องหม้องรถนะครับ บ้านหม้องหม้องหม้องดากรถสีบอลนะครับ สอง ร่มสองสองเขาเรียกหยังสองแผ่น เวทีเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันแล้วดอกครับตอนนี้ก็ นี่ก็หกโมงนะครับหกโมงแลงเนาะ ผมก็มาแต่เว็นโพด มาตั้งแต่ออกจากบ้านตอนเที่ยงกว่าๆน้ำมันเหลือสองขีดครับแต่ว่า ไปถึงอำเภอรัตนบุรีสองขีดสามสิบหกกิโล น่าสิถึงครับ แต่ผมออกมาจากตอนที่ผมออกมาจากบ้านมันหกสิบโลอ๋อรัตนะแม่นอยู่ มันโค้งเนาะครับมันพาไปทางโค้งถ้าถ้ารัตนบุรีไปบ้านผมไปทางลัดมันสิประมาณ สิบกว่ากิโลครับ สิประมาณห้าสิบมั้งก็บ่ต่างกันปานใดดอกครับ ผมชะล่าใจนะ ผมว่าผมสิมาหาเติมน้ำมันข้างหน้าเนาะ มันก็บ่มีปั๊มบ่ค่อยมีปั๊มนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้เติมน้ำมันเหลืออยู่สองขีดหากคิดว่าถึงอยู่ดอกครับ ถึงรัตนะอยู่ รัตนบุรีช่วงดึกๆตีหนึ่งตีสองก็เขาก็มีปั๊มฮอดแจ้งอยู่ อิหยังแบบบางเทื่อประมาทมันก็สิเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าจั่งมาในชนบทนี่สิบ่ค่อยมีปั๊มน้ำมันดอกครับ ขวามือในรถรูปในรถผมว่าน่าสิเป็นต้าวอัพนะครับนะ แล้วก็ผู้ชายสองคนน่าสิเป็นอาจารย์ทีมงาน ระเบียบวาทศิลป์เนาะครับเนาะ อาจารย์ครูครูหมอลำเนาะ อาจารย์หมอลำอาจารย์หมอลำนะครับเนาะ เนาะเพิ่นเป็นอาจารย์เอิ้นเพิ่นเป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์หมอลำเนาะ พี่น้องเพิ่นนะครับ แล้วก็ขวามือสุดน่าสิเป็นต้าวอัพเนาะครับ ศิษย์เพิ่นก็เรียกเป็นอาจารย์ได้แล้วผมว่าลูกศิษย์ที่ออกไปเฮ็ด ไปเฮ็ดวงเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้ความคิดผมดอกว่า ความคิดแอดมินเนาะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศภายในงานเนาะครับเนาะ ร้านค้าหลายหลายนะครับ บรรยากาศภายในงาน ตอนนี้หกโมงเนาะหกโมงก็สังเกตใบไม้นะครับ เห็นบ่อาจสิบ่เห็นน่ะเนาะๆๆก้อนเมฆดำๆนะครับเนาะ ย้านแต่ฝนมานะครับผม แต่ว่าถ้าฝนมา <laughs> มันสิเกิดอิหยังขึ้น แต่ว่าผมก็ลงไปสามคลิปเนาะ <laughs> เอฟ ซี ช่องลม เอฟ ซี หมอลำคณะ ระเบียบวาทศิลป์ก็เข้ามาเบิ่งหลายร้อยคนเนาะผมก็ก็โอเคอยู่ได้ <laughs> แต่ว่ามันได้เอ่อเพิ่นได้ทำการแสดงแล้วดอกครับ มันบ่ตกดอกฝนเนาะ ฝนมันบ่ตกดอกจั่งใดก็คิดว่าได้ทำการแสดงนะครับนะ ก็ เอฟ ซี ที่รอเบิ่งทาง YouTube ช่องนักพัฒน์จัดให้ได้เบิ่งแน่นอนครับ อันนี้ก็คือถือว่าได้เบิ่งแล้วครับเบิ่งการติดตั้งทีมงานติดตั้งอุปกรณ์ครับ ได้เบิ่งทีมงานติดตั้งอุปกรณ์ได้เบิ่งบรรยากาศภายในงานได้เบิ่งนี่ก็ถือว่าได้เบิ่งแล้วครับ โอ้ยลมครับลม เห็นบ่ครับสาบลมพัดสาบเห็นบ่นั่นๆๆครับลมเด้อครับลมผมย้าน หากบ่ตกดอก ทางฟ้าทางพี้ก็แจ่มอยู่ ทั้งวิตกจังมืดนะครับทั้งวิตกวิตกวิออกผมก็บ่จักโอ้วิตกแหละฝนแนมเห็นตะเว็นอยู่ อ้าวสำหรับเพิ่นเข้ามาใหม่เนาะพิกัดก็อยู่บ้าน บ้านอิหยัง บ้าน ว่าบ้านอิหยังล่ะโอ้หายไปแบบเลยบัดนี้ บ้านขะยอมนะครับบ้านขะยอมตำบลโคกหล่าม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันแต่ว่าโอเคกันกับบ้านแอดมินนี่แหละ ก็ก็ติดๆกันเนาะเขตแดนติดกัน เพียงแต่แบ่งจังหวัดกันซื่อๆ ให้ได้แปดนาทีครับจังจังสิหยุดคลิป ก็เบิ่งเอาเนาะครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เวทีเพิ่นก็ได้ประมาณนี้แหละครับหกโมงแล้ว นะครับบ่ทันเรียบร้อยอยู่เนาะ หม้องป้ายเพิ่นนี่ๆๆๆหม้อง หลังรถนี่ครับครึ่งๆนี่ครับก็ก็ก็ ก็ยังใช้ได้อยู่ล่ะครับ ตอนที่พังผมก็บ่รู้ว่ามี มีหยังเพิ่นเสียหายแหน่ๆเนาะ หากแต่ว่าโครงเหล็กโครงสร้างเวทีเพิ่นก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ก็น่าเห็นใจเนาะครับเนาะคนทำงาน อ่ากลางค่ำกลางคืนเนาะครับเนาะ มันก็ภัยธรรมชาติที่บ่สามารถ อ่ายับยั้งได้เนาะครับ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองโดยที่ไม่มีใครอยาก ได้รับผลกระทบเพราะนั่นมันหมายถึงการสูญเสียครับเนาะ สูญเสียทรัพย์สิน ไม่สูญเสียชีวิตก็ถือว่าโชคดีเนาะครับเนาะ โอ้ยแปดนาทีละ ขี้คร้านเว้าแล้วครับเมื่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับผมครับตอนเช้า อุ้ยลมแรงครับอู้ลมแรงครับลมแรงลมแรงลมแรงครับพูดพูดพูดแรงมาเห็นบ่ โอเคครับลมแรงครับ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็ติดตามให้ผมแหน่เด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ